สถานการณ์ความมีจริยธรรมในการใช้สารสนเทศของคนในยุคปัจจุบันเป็นอย่างไร ผู้คนในยุคปัจจุบันส่วนใหญ่ขาดจริยธรรมในการใช้สารสนเทศ เช่น ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการโจรกรรมข้อมูล
ฮัลโหลว่าไงมึง
เออ มึง ไปเจาะคอมโอบามาให้กูหน่อยดิ กูอยากได้ข้อมูลการปล่อยดาวเทียมของโอบามาว่ะ
เฮ้ยได้เลยจัดไปโอเคกูทำให้
เออเออเออขอบคุณมาก
โอเค
Thank you.
ไม่เป็นไร
คัดลอกผลงานของผู้อื่นนำมาเป็นของตนเองโดยมิได้รับอนุญาต
เฮ้ยผลงานดีว่ะมันต้อง ก๊อป วาง
สอดแนมหรือแอบดูแฟ้มข้อมูลของผู้อื่น
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปฉี่แป๊บนึงนะ
โดยส่วนใหญ่มักขาดการไตร่ตรองโดยใช้สติพิจารณา อีกทั้งยังเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่า จนเกิดการละเมิดสิทธิของผู้อื่น และทำให้เกิดปัญหาทางสารสนเทศต่างๆตามมาอีกมากมายด้วย ดังนั้นเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยครับ
ณ บริษัทส่งออกระดับประเทศแห่งหนึ่ง ผู้บริหารกำลังประชุมเรื่องสำคัญเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
นี้แผนงานเราสำคัญคือว่าเรา
ซึ่งการประชุมครั้งนี้ บริษัทที่เป็นคู่แข่งก็ได้จับตามองอยู่ไม่ขาด
เราจะต้อง
เพราะต้องการรู้ข้อมูลของบริษัท จึงได้จ้างเลขาบริษัทแห่งนี้ไปขโมยข้อมูลของบริษัท
ซึ่งผมอยากให้คุณ
เธอรู้ใช่ไหมที่ฉันเรียกมาวันนี้ ฉันมีจุดประสงค์อะไร
รู้ค่ะ
เธอเป็นความหวังของบริษัทเราเลยนะ
รับทราบค่ะท่านประธานท่านประธานจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
แล้วหวังว่าฉันจะเห็นผลงานจะออกมาดีนะ
ค่ะ
หลังจากประชุมเสร็จ
ปิดประชุมได้ครับ
ประธานบริษัทก็ได้ออกไปทำธุระต่อข้างนอก ปล่อยให้เลขาอยู่จัดการงานเพียงลำพัง
การประชุมในครั้งนี้ห้ามรั่วไหล
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
ได้ค่ะ
เมื่อสบโอกาส เลขาคนนี้จึงแอบคัดลอกข้อมูลสำคัญในการประชุมครั้งนี้ ในขณะนั้นเอง ประธานบริษัทก็นึกขึ้นได้ว่าลืมของไว้ จึงกลับเข้ามาในบริษัท เมื่อกลับมา
คุณทำอะไรคุณชมพู่
ก็เห็นเลขาของตนกำลังขโมยข้อมูลของบริษัทอยู่
เปล่านะคะไม่ทำอะไรค่ะ
จึงเข้าไปต่อว่าและดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่คืออะไรอ่ะ คุณทำบริษัทผมอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ผมจะจับคุณส่งตำรวจ
ขอโทษนะคะฉันผิดไปแล้วค่ะขอโทษค่ะ
ไม่ได้คุณทำผิดร้ายแรงบริษัทอย่างเรามาก
ขอโทษค่ะ